ค่ะแล้วก็ให้นักเรียนได้ทั้งอ่านคำศัพท์แล้วก็จดคำศัพท์ไปแล้ว คราวนี้เรามาดูกันที่โครงสร้างประโยค มาดูกันที่จากประโยคคำถาม อ่ะ ประโยคคำถามถาม你吃什么你吃什么แปลว่า คุณกินอะไร คุณกินอะไร ประโยคคำตอบ ถ้าประโยคคำถามเป็น你ประโยคคำตอบต้องเป็น我ถาม吃ตอบ 吃คำว่า什么เป็นประโยคคำถามแปลว่าอะไร เวลาตอบให้ตัด什么ทิ้ง แล้วใส่สิ่งที่เรากินว่าเรากินอะไร แต่เมื่อไหร่ที่ประโยคคำถามเป็นทา ไม่ว่าจะทาผู้หญิงหรือทาผู้ชายที่ถามถึงเขา ประโยคคำตอบก็ต้องเปลี่ยนเป็นทาเช่นเดียวกัน ถ้าประโยคคำถามถามทา ประโยคคำตอบก็ต้องตอบทา อ่ะ เมื่อกี้ชื่อไปแล้ว คราวนี้มาดูเฮอเหมือนกันเลยนี่เฮอ什么你喝什么แปลว่าคุณดื่มอะไร ประโยคเหมือนกัน คำตอบก็คือถาม你ตอบวอถามเฮอก็ต้องตอบเฮอคำว่า什么เป็นประโยคคำถาม ตัด什么ทิ้งใส่สิ่งที่เรากำลังดื่มไปว่าเราดื่มอะไร ก็จะแปลว่า ฉันดื่มจุดๆเช่นเดียวกัน ถ้าประโยคคำถามเป็นทา ถ้าประโยคคำถามเป็นทา ประโยคคำตอบก็ต้องตอบทา เช่นเดียวกัน ถามเฮอต้องตอบเฮอถามชื่อตอบชื่อแล้วตามด้วยสิ่งที่เรากำลังทำในสิ่งที่เรากำลังกินอยู่นะคะ หรือดื่มอยู่ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันที่ตัวอย่างประโยค ฉันดื่มนม ตรงตัว วอเฮอเหนียวหน่ายวอคือฉัน ใช่ไหม ดื่มคือ เฮอเหนียวหน่ายคือ นม วอเฮอเหนียวหน่าย ฉันดื่มนม ต่อมา ฉันกินก๋วยเตี๋ยว เช่นเดียวกัน ฉันคือ วอกินคือชื่อก๋วยเตี๋ยวก็คือเมี่ยนเถียววอชื่อเมี่ยนเถียว ฉันกินก๋วยเตี๋ยว ตรงตัวไม่ยากนะคะ